สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม CrkzTV และเกม pubg mobile นะ เรียกได้ว่าตอนนี้ประกาศออกมาแล้วนะครับสำหรับการจับมือกันของเกม pubg mobile และการ์ตูนเรื่อง dragonball super นะ อ่าโดยที่ในคลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาเล่นโหมดดราก้อนบอลซึ่งตอนนี้มี skin ของตัวละครในเรื่อง dragonball super เนี่ยมาให้เราได้ทำการเล่นกันแล้วนะครับ มาดูนะครับว่า skin ของ dragonball super เนี่ยจะเป็นยังไง และจะมีตัวละครอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวละครแรกซุนโกคูครับ ตัวที่สองนะครับเวจิต้า นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยเหมือนในการ์ตูนเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ตัวที่สามนะครับโกฮังครับ เป็นโกฮังในร่างโตนะครับ แล้วก็ตัวที่สี่ครับพิกโกโลนั่นเอง นี่เรียกได้ว่าทำ skin ออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ ตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวร้ายนะครับฟรีเซอร์นั่นเองนะฟรีเซอร์ก็เท่ใช้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม เรามาเล่นเป็นซุนโกคูพระเอกของเรื่องกันก่อนเลย โอ้ย อันนี้คือเครื่องบินเหรอ นี่ครับมาเป็นยานในการ์ตูนแบบนี้เลยนะครับ รูปร่างคล้ายๆกับปลาวาฬเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ดูแผนที่ครับแผนที่ก็คือแผนที่ในการ์ตูนเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้ดูดิพุ่งมาแบบนี้เลยนี่ครับพอเป็น skin ของดราก้อนบอลเนี่ยก็จะเห็นภาพเลยนะครับเนี่ย ว่ามันเท่แค่ไหนนะสำหรับ การพุ่งตัวลงมาจากเครื่องบิน <laughs> เดี๋ยว <laughs> พุ่งลงเขาซะงั้นเลยโถ่เอ้ย โอเคโอเค อ่ารูปแบบการเล่นก็คือเราต้องทำการฟาร์มนะครับ อ่าฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเพื่ออัพ skill อัพพลังของเรานั่นเองนะครับ นี่ครับก็จะมียา อ่ามีอุปกรณ์อย่างเช่นพลังงานนะครับในการใช้พลังนั่นเองนะครับรวมไปถึง อุปกรณ์ในการอัปเกรดพลังของเรานั่นเองนะ อ่าโดยที่ตัวละครแต่ละตัวก็จะมี skill อยู่สอง skill นะครับ อ่าเป็น skill ในการยิงสอง skill แล้วก็ skill พิเศษนะครับอีกหนึ่ง skill นะ นี่ครับพอเราเก็บพลังงานมานะครับมันก็คล้ายกับกระสุนปืนเลยนะครับคุณผู้ชม ก็คือเป็นการเติมพลังงานนั่นเองนะครับ อ่ารวมไปถึงจะมีพวกชุดเกราะนะครับที่เพิ่มความถึกให้กับตัวละครของเรา มีหีบมีอะไรพวกนี้นะครับให้เราเก็บให้เราฟาร์มนะครับ นี่ครับเยอะแยะมากมายเลย นี่ ซุนโกคูก็จะมีพลังคลื่นเต่าแบบนี้นะครับคุณผู้ชม เท่มากเลย นี่ครับเก็บของเก็บอะไรไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม อ่าโอเค จากนั้นเราก็ทำการอัพ skill ของเรานะครับนี่ครับ อัพ skill ของเราเนี่ยก็จะเพิ่มความแรงนะเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนโจมตี เดี๋ยวนะหลบก่อนโอ้โห มีคนยิงมานะครับ แถวนี้มีศัตรูนะครับ โอเค โอเค ปั๊มยาก่อน นี่ไงข้างหน้า โอ้โห โกฮัง <laughs> เราเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ นายมาทำร้ายเราทำไมเนี่ย ไม่ได้การละ <laughs> โจมตีเลยแล้วกัน พลังคลื่นเต่ายา โอ้โห โคตรแรง อือ โอ้โห โกฮังอย่างถึกเลย บินหนีก่อน เอาแล้วระหว่างบินยิงไม่ได้ <laughs> นี่เนี่ย เอือ โกฮังเรียบร้อยเลย โอ้โห อย่างเดือดครับ แม่ สนุกใช้ได้เลยอ่ะ ในระหว่างทางมันก็จะมีพวกประตูวาร์ปนะครับ เป็นคล้ายๆกับประตูมิติ เพื่อให้เราเนี่ยไปยังจุดที่อยู่ไกลๆได้แบบเร็วขึ้นนะครับ นี่ครับ ประตูมิติตรงจุดนี้ก็จะพาเราไป มาดูครับว่าจะพาเราไปไหน ชึบ อ้าว ที่นี่ โอ้โห นี่ครับ วาร์ปมาตรงจุดนี้นะ จุดนี้ก็จะเป็นบ้านคนนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นก็จะมีจุดที่เป็นคล้ายๆกับลมนะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถ พุ่งตัวไปข้างหน้าได้นั่นเองนะครับ นี่ เป็นการบินแบบนี้เลยนะครับ มี AirDrop ด้วยนะครับ โดยที่ของใน AirDrop นะครับ ก็จะเป็น พวกชุดเกราะนะครับ อย่างเช่นชุดเกราะเลเวลสี่ของเลเวลสี่อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะทำให้เราสามารถอัปเกรดพลังของเราให้กลายเป็นเลเวลสามได้นะ เลเวลสามก็คือเลเวลสูงสุด ของพลังของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ พอเป็นเลเวลที่สามนะครับ พลังของเราก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะ ก็จะทำให้ พลังของเรานี่มันแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ
Airdrop.
ข้างหน้าก็มี AirDrop ตกเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยคนเหลือหกคนเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเจอคนหรือเปล่า ก็ถือว่าสนุกใช้ได้ครับสำหรับโหมดดราก้อนบอลนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์ beta เพื่อมาลองเล่นโหมดนี้กันได้นะ ตอนนี้เนี่ยคนเล่นกันเยอะนะครับ คนแห่มาเล่นกันเยอะเลย เฮ้ย เจอโงกุล
Airdrop is approaching.
กำลังวิ่งอยู่ พลังคลื่นเตา เอ้าไม่โดน โอ้โห อยู่ไกลนะครับ ต้องเข้าไปใกล้ๆ ยัก พลังคลื่นเตา ยัก ใช่แต่พลังคลื่นเต่าอย่างเดียวแล้วครับคุณผู้ชม โกงมากอ่ะ โอ้ ตายเลยครับโกคูตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นบอทหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่ค่อยมีของ โอเคครับ รูปแบบการเล่นก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราไปดูตัวละครอื่นๆกันครับ มาดูเวจิต้ากันบ้างครับ เวจิต้านี่ มี skill ในการยิงแบบจิ้วๆนะครับ ยิงแบบนี้แล้วก็ skill สองนะครับ skill สองนี่เป็นการชาร์จแล้วก็ยิงนะ นี่ครับ พลังของเขาก็จะเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะครับสำหรับเวจิต้านะ ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ โอเค หาคนก่อนเลย ชึบ อ่า นี่ครับ เจอแล้ว เบ่งพลังแล้วก็ยิง ยักษ์ จิ้ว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  โอ้โห เจอพลัง skill หนึ่ง นี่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  และท่าไม้ตายครับ โอ้โห โอ้โห โคตรโกงนะคุณผู้ชม สำหรับท่าไม้ตายของเวจิต้านะ ก็คือเมื่อเราทำการยิงศัตรูไปเรื่อยนะครับ มันจะสะสมพลังนะครับ ในการใช้ท่าไม้ตายนั่นเองนะ นี่นี่นี่ แล้วก็ นี่ ท่าไม้ตายแบบนี้นะ เรียกได้ว่าเวจิต้านี่โกงมากๆครับคุณผู้ชม ดูดิ <laughs> โคตรโหดเลย ตัวต่อมาก็คือโกฮังนะครับ สำหรับโกฮังเนี่ย skill พิเศษของเขาก็คือสร้าง barrier ขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็พลังโจมตีนะครับ ก็จะเป็นการยิงแบบคล้ายๆกับคลื่นพลังนะครับ จิ้วๆๆแบบนี้เลย แล้วก็ skill สองนะครับ เป็นการชาร์จแล้วก็ยิงนั่นเองนะ โกฮังนี่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เขาจะมีความสามารถในการป้องกันแล้วก็ support มากกว่านะ ก็คือ barrier ของเขานั่นเองนะครับ นี่ครับ โกฮังก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับพิโกโลนะครับพิโกโลเนี่ย skill พิเศษก็คือสามารถ warp ได้นะ หรือว่าแฟดได้นั่นเอง พลังโจมตี <laughs> พลังที่หนึ่งนั่นก็คือการยิงลำแสงจิ้วๆนะครับ แล้วก็พลังที่สองนะครับ เป็นการเล็งแล้วก็ยิงแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับ sniper นะ นี่ครับ นี่ยิงลำแสงนะครับ น่าจะแรงมากๆ นี่ครับพิโกโลก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าเก่งใช้ได้ครับสำหรับพิโกโลนะ และตัวสุดท้ายครับฟิเซอร์นะ สำหรับฟิเซอร์เนี่ย จะมี skill พิเศษในการพุ่งตัวแล้วก็นี่ครับ พุ่งลงมาที่พื้นแบบนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นพลังโจมตีของเขานะครับ แล้วก็ skill ยิงนะครับ ก็จะเป็น skill ในการเขวี้ยงนะครับ เป็นเขวี้ยงคล้ายๆกับกงจักรนะ นี่ครับ แต่ข้อเสียก็คือยิงช้านะคุณผู้ชม ยิงช้ามากเลย skill สองนะครับ เป็น skill ในการปล่อยบอลเกงกินะ นี่ครับ ชาร์จลูกบอลเกงกิ แล้วก็ปล่อยออกมาแบบนี้นะครับ เอ้ย เดี๋ยวเจอคน นี่เนี่ยบอลเกงกิ อืมโอ้โหยิงช้ามาก โอ้โห ยิงช้าแล้วก็ โอ้โห โดนยากด้วย อืม เอ้า โอ้ เรียบร้อยครับ ฟรีเซอร์นี่กากมากเลย ก็ยังไงก็เตรียมตัวรอกันได้เลยนะครับคุณผู้ชม วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับ ก็จะมาแล้วนะครับสำหรับการจับมือกันของเกม pubg mobile แล้วก็การ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลนะครับ อ่าเราก็มารอดูกันนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับการจับมือกันครั้งนี้ แต่ที่แน่ๆเลยที่หลายๆคนน่าจะรอนั่นก็คือ skin ของการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลนี่แหละครับ มีแน่ๆครับสำหรับ skin นะครับ อาจจะได้เห็นนะครับว่าซุนโกคูถือ เอ็ม สี่ หนึ่งหก ไล่ยิงคนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ <laughs> เออโอเคครับคุณผู้ชมคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับในคลิปนี้ผม crkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ